สุดตะลึงเจองูหลาม 3 เมตร ซุกเงียบใต้เตียง ต่อไปนี้จะไม่เปิดประตูทิ้งไว้อีกแล้ว เจองูหลาม 3 เมตร ลอดเข้ามาในบ้านของสามีภรรยาคู่หนึ่ง ในรัฐควีนส์แลนด์ แอบเงียบอยู่ใต้เตียง เผลอๆอยู่มาทั้งคืน อากาศที่เริ่มอุ่นขึ้นในช่วงนี้ ที่รัฐควีนส์แลนด์ ประเทศออสเตรเลีย ทำให้สองสามีภรรยาในเมืองดูนัน เปิดประตูหลังบ้านทิ้งไว้ตลอดบ่าย เพื่อให้ลมเย็นๆเข้าบ้านได้ โดยไม่ได้นึกเลยว่า งูหลามขนาดใหญ่ จะฉวยโอกาสเล็ดลอดเข้ามาในบ้าน และเลื้อยไปนอนเงียบๆอยู่ใต้เตียงของพวกเขา ทั้งสองกล่าวว่า งูใหญ่ตัวนี้เข้าไปตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้ หลบอยู่ใต้เตียงทั้งคืนหรือไม่ เขาก็ไม่แน่ใจ พอเปิดม่านหน้าต่างในตอนเช้าของอีกวัน จึงมองเห็นหาง เลยเดินย้ายมาอีกข้าง จึงเห็นชัดว่าเป็นงู เจ้าของบ้านจึงเปิดประตูห้อง และโทรแจ้งทันที
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ